ถึงคุณ คนที่หัวใจทำงานหนักเป็นพิเศษ คุณเคยรู้สึกไหมว่า ในบางคืนที่ทุกอย่างรอบตัวเงียบสงบ แต่ในหัวของเรากลับมีเสียงฮัมเบาๆดังอยู่ตลอดเวลา เสียงที่ไม่ได้มาจากที่ไหนไกลเลย แต่มาจากศูนย์กลางของความคิดของเราเอง เสียงที่มีชื่อว่า ความกังวล สำหรับบางคนมันอาจจะเป็นเหมือนเพื่อนเก่าที่แวะมาเยี่ยมเยียนโดยไม่ได้บอกล่วงหน้า สำหรับบางคนมันอาจจะเป็นเหมือนเงาที่เดินตามเราไปในทุกๆที่ ไม่ว่ามันจะมาในรูปแบบไหน ก็แค่อยากจะบอกกับคุณว่า ไม่เป็นไรเลยนะครับ ที่เราจะรู้สึกแบบนั้น เรามองว่าหัวใจที่ช่างกังวล คือหัวใจที่ทำงานหนักเป็นพิเศษ มันคือหัวใจที่พยายามประมวลผลทุกความเป็นไปได้ ที่มันทำไปก็เพื่ออยากจะปกป้องเราให้ปลอดภัยจากความผิดหวังและความเจ็บปวด มันคือความรักในรูปแบบหนึ่ง เพียงแต่บางครั้งมันอาจจะรักเรามากเกินไปเท่านั้นเอง ความกังวลส่วนใหญ่มักมีชีวิตอยู่ในวันพรุ่งนี้ มันคือการที่เราพยายามแบกน้ำหนักของอนาคตที่ยังมาไม่ถึง มันเหมือนการที่เราสะพายเป้ที่เต็มไปด้วยก้อนหินของคำว่า ถ้าหากว่าอยู่บนบ่าตลอดเวลา ถ้าหากว่าทำไม่สำเร็จล่ะ ถ้าหากว่าเขาไม่ชอบล่ะ ถ้าหากว่ามันไม่เป็นอย่างที่คิดล่ะ บางครั้งเรารู้สึกเหนื่อย ไม่ใช่เพราะปัจจุบันที่มันหนักเกินไป แต่เพราะเรากำลังแบกอนาคต แบกความไม่รู้ แบกความไม่แน่นอน ไว้บนสองบ่าของเรา ในตอนนี้อยากจะชวนคุณลองวางเป้ใบนั้นลงข้างๆตัว วางมันลงชั่วคราว อนุญาตให้ตัวเองได้พัก ยังไม่ต้องมีคำตอบสำหรับทุกเรื่องก็ได้ อนุญาตให้ตัวเองไม่รู้ และไว้วางใจในตัวเองสำหรับวันพรุ่งนี้ หรืออนาคตที่ยังมาไม่ถึง ไว้วางใจตัวเองว่าตัวเรานั้นจะแข็งแรงพอที่จะรับมือกับเรื่องราวต่างๆที่เรากังวลได้ ไว้วางใจตัวเองเมื่อเวลานั้นมาถึงจริงๆ และเมื่อไหร่ก็ตามที่ความคิดในหัวมันช่างวุ่นวายจนเกินไป ลองเปลี่ยนจากการฟังความคิดกังวลมาเป็นการฟังร่างกายของเราเอง ลองหลับตาลงสักครู่ แล้วสัมผัสถึงฝ่าเท้าที่วางอยู่บนพื้นอย่างมั่นคง นั่นคือจุดเชื่อมต่อระหว่างตัวคุณกับโลกของความเป็นจริง ลองวางมือบนหน้าอก สัมผัสถึงจังหวะการเต้นของหัวใจที่สม่ำเสมอ นั่นคือเสียงของชีวิตที่กำลังดำเนินอยู่ ลองตามลมหายใจเข้าที่เย็นสบาย และลมหายใจออกที่อบอุ่นและผ่อนคลาย เพราะนั่นคือเสาหลักของเราที่มั่นคงที่สุด ดังนั้นเมื่อใดก็ตามที่เราเกิดความคิดกังวล พาตัวเองกลับมาที่บ้านหลังนี้ของเรานะครับ นอกจากนั้นคนเรามักจะรู้สึกว่าต้องต่อสู้หรือกดความคิดกังวลเอาไว้ แต่ยิ่งเราสู้มันก็ยิ่งส่งเสียงดังขึ้น ลองเปลี่ยนใหม่นะครับ เปลี่ยนจากการต่อสู้เป็นการรับฟังอย่างอ่อนโยน เมื่อเสียงแห่งความกังวลดังขึ้นมา ลองรับรู้ว่ามันอยู่ตรงนั้น แล้วพูดกับมันในใจว่า ขอบคุณนะที่เป็นห่วง ฉันได้ยินเธอแล้ว และตอนนี้ฉันปลอดภัยดี หรือการพูดว่า ฉันเข้าใจว่าเธอกลัว แต่ฉันเชื่อว่าหากวันนั้นมาถึง เราจะผ่านมันไปได้ สิ่งนี้คือการเปลี่ยนจากการคิดว่าความกังวลคือศัตรูมาเป็นเพื่อนซี้คนหนึ่ง เพื่อนของเราคนนี้อาจจะขี้กังวลเกินไปหน่อย การยอมรับและปลอบโยนจึงเป็นการลดพลังของมันลงได้อย่างน่าประหลาดใจ และสุดท้ายอยากให้คุณจำไว้เสมอว่า คุณเป็นมากกว่าความกังวลของคุณ ความกังวลอาจจะเป็นเหมือนเมฆฝนก้อนใหญ่ที่บดบังท้องฟ้า แต่มันไม่ใช่ท้องฟ้าทั้งผืน คุณคือท้องฟ้าที่กว้างใหญ่นั้น ในตัวคุณยังมีดวงอาทิตย์แห่งความสุข ดวงดาวแห่งความฝัน และสายลมแห่งความหวังอยู่เสมอ อย่าลืมที่จะกลับไปเชื่อมต่อกับตัวตนในด้านอื่นๆของตัวคุณด้วยเช่นกัน อย่างเช่น ส่วนที่รักการดูหนังฟังเพลง ส่วนที่ชอบกินของอร่อยๆ ส่วนที่เป็นเพื่อนที่ดี ส่วนที่มีอารมณ์ขัน หรือส่วนที่มีความเมตตาและความรัก ความกังวลเป็นเพียงส่วนหนึ่งของคุณเท่านั้น มันไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตคุณ มันไม่ใช่ทั้งหมดของตัวคุณ ตอนนี้หากความกังวลยังคงอยู่ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องขับสายไล่ส่ง แค่รับรู้ว่ามันอยู่ตรงนั้น แล้วค่อยๆหันความสนใจกลับมาที่ลมหายใจอันอบอุ่นของเรา แล้วพรุ่งนี้เราค่อยเริ่มต้นวันใหม่ ด้วยความสดใสอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณที่ติดตามสิ่งดีๆจาก The BookTeller นะครับ ขอให้ตอนนี้เป็นเสียงแห่งกำลังและพลังใจของคุณ จนกว่าเราจะพบกันใหม่ สวัสดีครับ